ข่าวแรกของเรามาที่ข่าวเมาส์ข่าวลือแซ่บๆกันก่อนเลยนะคะ หลังมีเพจเนี่ยเมาส์ออกมาพาดหัวประมาณว่านางร้ายใจบุญสามีติดหญิงหนักมากนะคะ หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่หนิงปณิตาค่ะ งานนี้ร้อนถึงเพื่อนสนิทอย่างกระแตต้องออกมาปฏิเสธแทนค่ะ ทำเอาบรรดาชาวเน็ตยังไม่เคยได้พักเลยนะคะ หลังมีเพจออกมาแฉค่ะ เปิดคำใบ้ประมาณว่านางร้ายใจบุญ สามีติดผู้หญิงหนักมาก จนหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่สาวหนิงปณิตานะคะ เพราะว่าพักหลังไม่ค่อยเห็นลงรูปคู่กับสามีสักเท่าไหร่ งานนี้เจ้าตัวเอองานนี้ได้เจอตัวเพื่อนสนิทอย่างกระแตสุภักษรค่ะ นักข่าวก็เลยขอถามถึงเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของเพื่อน ไม่อยากให้ถูกโยง และที่ผ่านมาอีกฝ่ายเนี่ยก็ปรึกษาเรื่องครอบครัวกันตลอด ซึ่งยืนยันค่ะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ
พี่หนิงใช่ไหมคะ อุ้ยคือคือกระแตว่าแบบน่าจะไม่ใช่อะค่ะ เพราะว่ากระแตก็คุยกันตลอดนะคะ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน จริง ๆ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องลูกอะค่ะ เรื่องเด็กมากกว่า เพราะตอนนี้คือลูกกระแตก็กำลังเข้าเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ลูกเขาก็โตกว่าอะไรเงี้ย เราอาจจะมีปรึกษากันบ้างเรื่องเด็ก กระแตว่าชีวิตคู่มันก็มีปัญหาแหละ แต่ว่ากระแตก็ไม่เชื่อว่าเรื่องที่ที่บอกมาจะเป็นพี่หนิงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ากระแตก็ไม่ได้รับสารอะไรตรงนั้นเลย